สวัสดีค่ะพี่นา พี่นา เมื่อกี้ถ่ายคลิปไปแล้วนะ แต่เชื่อไหมว่า ตอนเอาโทรศัพท์ออกมาจากกล่อง ตอนหยิบของออกมาจากกล่อง เชื่อไหมว่า stop ไปแล้วไม่ได้รีต่อ ต้องมาถ่ายอันนี้ใหม่ คือต้องมาถ่ายใหม่ตอนออกจากกล่องใหม่เลยนะพี่นา นี่ของแถมนะพี่นา นี่ของแถม โอ้เจ็บมือ นี่ของแถมนะคะ มีเหยือกน้ำแล้วก็มีพัดลมค่ะพี่นา มีตัวนี้ ที่เขาโฆษณาว่ามันแรงๆเนี่ยนะคะพี่นา แล้วก็ส่วนโทรศัพท์นะ เมื่อกี้นะ เอาออกมาจากกล่องอย่างหรูเลยนะ เอาออกมาจากกล่องแบบ เหมือนเอาออกมา เหมือนเอาออกมาจากนู่นเลยนะ เหมือนออกมาจากของเขาเลยนะ แต่พอนั้นก็ขอบคุณอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ดูดิ พี่นาดูความที่แบบไม่นั่นน่ะนะคะพี่นา ดูความที่ไม่เรียบร้อยดิ ดูความที่ลืมตัว เนี่ย มือก็ไม่แข็งแรงเนี่ยค่ะพี่นา นี่คือโทรศัพท์นะ โทรศัพท์นะ เมื่อกี้เนี่ยทำดีแล้วนะพี่นา แต่ว่าไม่ได้สตาร์ท แล้วก็ดับไปเลยเนี่ย อันนี้ก็เลยเอาออกมาแล้วล่ะ เอาออกมาแล้วก็มาใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะพี่นาเนี่ย Oppo นะคะ Oppo Reno 13F พี่นารุ่นนี้ รุ่นล่าสุดละ Reno 13F นะคะพี่นา ก็สวยดีนะ เมื่อกี้เอาออกมาจากกล่องจากห่ออย่างเรียบร้อยเลยนะ <laughs> แต่ทำยังไงลืมสตาร์ท ดูดิ ลืมสตาร์ทเลยนะพี่นา ต้องมาทำใหม่ อันนี้เอาออกมาเมื่อกี้นี่ ออกมาใส่กรอบใส่อะไรให้ดูเรียบร้อยเลยนะ <laughs> ออกมาใส่เคสใส่อะไรเรียบร้อยเลยนะ นี่ใส่เคสแล้ว มีตอนที่ยังไม่ได้ใส่เคสเดี๋ยวให้พี่นาดูนะ นี่ค่ะ นี่เคสเขาแถมมานะ ตอนที่ยังไม่ใส่เคส นี่ Reno ไม่ มันไม่ใช่ Reno Pro นะ ของที่ใช้อยู่ที่ปัจจุบันที่ว่าใช้มันเนี่ย มันเป็น Pro เนาะ Pro T นี่ค่ะ รูปทรงเขาก็สวยนะพี่นา สวยดีอยู่นะ สวยอยู่ แต่ก็เป็นทรงนี้ บางเฉียบ <laughs> แต่น้ำหนัก มีน้ำหนักนะคะพี่นา มีน้ำหนัก บางอยู่แต่ว่ามีน้ำหนักนะ 14,000 นะคะ 14,000แต่พี่นาไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังเหลือเงินอยู่1,000 กว่าบาทถึงสิ้นเดือนอยู่ค่ะ เพราะว่า พี่นาโอนมาให้ก่อนหน้านั้นใช่ไหมพี่นาก็โอนมาให้ก่อนหน้านั้นด้วยใช่ไหม แล้วก็ซื้อหมูซื้อกับข้าวไว้แล้วนะ จะทำแกงเทโพวันจันทร์จะทำแกงเทโพวันพุธจะทำแกงเทโพนะ เพราะว่าวันนี้ไปซื้อผักบุ้งมาแล้วนะแล้วก็ พี่นาไม่ต้องเป็นห่วงว่าเงินพอหรอนะคะเพราะก็ มีพี่นาส่งมาให้ก็ สะสมไปของตัวเองก็ เงิน YouTube ออกแล้วล่ะนะ ก็เลย เงิน YouTube ก็ได้ 3,000 กว่าอยู่นะคะแล้วก็ได้ซื้อโทรศัพท์นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่หน้าจออีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าหน้าจอเอาไปให้เขาเช็คดู เขาว่ามันต้องเปลี่ยนหน้าจอแต่เขาบอกว่าหน้าจอมัน 1,500 ก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะคะ ก็เอาไว้ก่อนเขาบอกว่ามันยังใช้ได้อยู่เพียงแต่เปลี่ยนหน้าจอเฉยๆนะคะเขาเช็คให้แล้วเนาะ แล้วก็ ขอบคุณพี่นามากๆขอบคุณนะคะที่ ทำความฝันของพี่ให้มันเป็นจริงเนาะขอบคุณพี่นามากๆนะคะแล้วก็ พี่ใบก็ขอให้พี่นา มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่นาช่วยชีวิตคนมาเยอะนะคะคนที่เขาลำบากมาเยอะ และพี่นา ทำบุญกับคน เนาะ ต่อชีวิต ต่อลมหายใจให้มนุษย์เนาะให้คนตกทุกข์ได้ยากเนาะ พี่นา ขอให้พี่นาได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ เงินทองไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบง่ายๆสบายๆนะคะพี่นา เงินเข้ากระเป๋าแบบไม่รู้ตัวว่ามันเป็นเงินอะไร มาจากไหนนะคะขอให้ได้เงินได้ทองกลับมา เป็นร้อยเท่าพันเท่าสมกับที่พี่นา เป็นผู้ให้ ไม่ใช่ว่าพี่นาให้แต่พี่ใบคนเดียวเนาะพี่นาให้คนอีกเยอะแยะมากมายที่เขาตกทุกข์ได้ยากเนาะ หนึ่งในนั้นก็มีพี่ใบที่พี่นา ช่วยเหลือมาตลอดพี่นาไม่เคยเอ่ยปากถามว่าเอ้ยคนนี้มีตังค์ไหม ถึงเวลาพี่นาก็จะโอนมาให้เนาะถึงเวลาพี่นาก็จะ ติ๊กมาให้เนาะ แล้วก็มี ฟังทุกครั้ง ก็น้ำตาไหลทุกครั้ง ที่บอกว่า เช็คดูเงินซิเข้าหรือยังนะพี่นาเนาะ คือเอ้ยก็บอกว่าอย่างไรดอก <laughs> พูดเยอะแล้วมันน้ำตาจะไหลเนาะขอบคุณพี่นามากๆ มันเป็นช่วงชีวิตที่ พี่ก็ไม่เคยคิดว่าพี่จะลำบากขนาดนี้เนาะไม่เคยคิดว่าจะมานั่งรอ ให้ลูกๆหลานๆเขาส่งมาให้กินถึงได้กินเนาะ จะทำการค้าการขายก็ไม่ได้ทำการค้าการขายทุกครั้งขาดทุนทุกครั้งเนาะมันไม่มีคนมาซื้อมันไม่มีคือมันอยู่ต่างจังหวัดน่ะมันอยู่บ้านเรา แต่ละครอบครัวเขาก็หากินหาอยู่เขาเนาะมันค้าขายไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อายุเยอะแล้วเนาะที่จะมา สมบุกสมบัน ตะบี้ตะบันทำขายไปทั้งที่มันไม่ได้กำไรเหมือนกับที่เคยผ่านมาใช่ไหมพี่นา บางครั้งขายก็ท้อเหมือนกันสู้ไม่ไหวเนาะ แล้วก็พี่ใบก็ขอให้พี่นาสุขภาพแข็งแรงนะคะแข็งแรงมากๆแล้วก็ขอให้ได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าแบบไม่รู้ตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโชคลาภ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบง่ายๆสบายๆนะคะพี่นา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะแต่เดือนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะคะเพราะว่า มันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ก็มีเด็กๆเขาก็จะมีโอนให้เนาะสิ้นเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนต้นเดือนเหมือนกับเดือนต้นเดือนเนี่ย ก็จะมีเงินเข้าบัญชี 2,000 นะคะ 2,000 แต่น่าจะเป็นของลูกชายคนโตแต่เขาอะจะไม่บอกเราหรอกเขามีแต่โอนให้แล้วก็จบเขาก็ไม่ส่งสลิปอะไรมาแต่รู้ว่าเป็นเงินของเขาเพราะเขาเคยส่งแบบนี้เนาะเราเคยถามเขาว่าใช่ของเขาไหมเขาบอกใช่นะ แล้วก็ส่วนหลานที่อยู่ภูเก็ตที่ว่าไปหาเขาอะก่อนหน้านั้นเขาก็จะให้เดือนละ 4,000 ใช่ไหมคะแต่ 2-3 เดือนมาเนี้ยเขาให้มาเดือนละ1,000เนาะก็โอเคไม่เป็นไรเนาะเขามีน้ำใจให้มาแล้วก็ขอบคุณเขาแหละ แล้วก็ เดี๋ยวรอพ่อของน้องเกลเนาะปกติพ่อน้องเกลจะส่งประมาณวันที่5ที่6เนาะ 4,000 2,000 แต่เดือนที่แล้วเหมือนกับว่าพี่ใบไม่พอพี่ใบก็เลยบอกว่าแม่ขออีกสักสองยืมอีกสัก 2,000 ได้ไหมเขา ก็เลยบอกลูกเขาว่างั้นเดือนนี้ให้ยายไปก่อนเนาะอะไรเงี้ยเขาก็ให้มา 2,000 นะคะ แล้วก็เงินลูกเขาอีก 2,000 เนาะ แต่ปกติเขาก็ส่งแค่เดือนละ 2,000 นั่นแหละ เพราะว่า ถ้าเราขอพิเศษเขาถ้ายืมพิเศษเขาก็จะให้มาเนาะ แล้วก็ พ่อนางงามพรเนาะนางงามพรเพื่อนก็มีโอนมาให้ทุกเดือนเนาะ เดือนละ 3,000 4,000 ตอนก่อนหน้านั้นก็เดือนละ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 แต่เดือนที่แล้วเมื่อกี้ก็ให้มา 2,000 กว่าเนาะ 2,000 กว่านั้นคือไว้ให้ค่ารถมอไซค์แหละเขาก็โอนมาให้ค่ารถมอไซค์ แต่ก็พออยู่ได้ค่ะพี่นาไม่ลำบากแล้วตอนนี้ก็คือ ไม่ได้ซื้อของกินแบบ ซื้อซื้อซื้อนะมีอะไรก็กินเนี่ยมีผักมีผัดผักผัด มีไข่ก็ต้มไข่กินกับแจ่วก็จบละข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวที่บ้านกินก็พอแล้ว ขอบคุณพี่นามากๆเนาะพี่ใบก็ พูดไปก็น้ำตามันจะไหลเนาะก็ไม่อยากจะพูดในมุมที่แบบมันซึ้งเกินไปซึ้งแล้วมันน้ำตาไหลเนาะก็เลยไม่อยากพูดเยอะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะพี่นาสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้เนาะโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่นาเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอให้พี่นา ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็บุญกุศลที่พี่นาได้ทำกับคนทุกข์ยาก ก็ขอให้พี่นา มีบุญคุ้มครอง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ แค่นี้แหละเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ